ที่เป็นนักสู้ของ พระเจ้าแผ่นดินทุกท่านครับ ผมมาในวันนี้ มาร่วม ต้อนรับ ชัยชนะ ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของพวกเราครับ ผมเคยเรียนท่านประชาชนไว้ว่าการรบ ไม่มีทางที่จะชนะได้ในวันเดียว แต่ว่า เราก็มีชัยชนะอยู่ทุกๆวันถูกต้องไหมครับ ในวันนี้ วันที่เราเดินไปเยี่ยม ตรวจแนวของผู้ที่ เราไปยึดพื้นที่มาได้เรียบร้อย ท่ามกลางการเสียหน้าเสียตาหน้าตาแหกกันทั้งรัฐบาล ขอเสียงของคนที่ไปร่วมประกาศชัยชนะด้วยครับ บอกไอ้รัฐบาลหน้าแตกมันได้ยินอีกครั้งครับ จารุพงษ์เรืองสุวรรณ เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เมื่อตอนเย็นนี้ ให้สัมภาษณ์กับทีวีช่องเนชั่นชาแนล น้ำเสียง หงุดหงิด มีอารมณ์อย่างยิ่ง เพราะว่า ความรู้สึกของเขานั้น เป็นความอัปยศอย่างยิ่งในวันนี้ แต่ ชัยชนะในวันนี้ ท่าน ประชาชนทั้งหลาย เราก็จะต้องนึกย้อนกลับไปถึง เมื่อ สองวันที่ผ่านมา ชัยชนะ ที่ได้มานั้น มาจากหัวใจ ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราเรามวลมหาประชาชนทุกคนถูกต้องไหม ไม่มีใครหรอกครับ แก๊สน้ำตา ยิงมากี่ลูกกี่ลูก คลุ้งไปทั่ว ไม่มีกลัว บุกเข้าไปจัดการจนกระทั่ง ทุกคนที่เห็นพวกเราต่อสู้ ชนะใจคนทั้งแผ่นดินแล้วรู้หรือเปล่าครับ คำรณวิทย์ ในวันนี้ กะจะลุยกับพวกเรา แต่ สุดท้าย ก็ต้องหน้าจ๋อยไป เพราะว่า ไม่มีใครยอมรับพฤติกรรมของการทำร้าย ประชาชนได้อีกแล้วมันเลยต้องหยุด มันหยุดไม่ใช่มันอยากหยุด มันหยุดเพราะถูกให้หยุด หอคำรณวิทย์อีกครั้ง เรายังมีบัญชีต้องเช็คกัน เพราะตลอดสองวัน ที่มันยิงแก๊สน้ำตาใส่พวกเรายิงเอายิงเอา ผมไปวันนั้นผมเห็นตุลาการเขาเข้าไปอยู่ด้วย เขาบอกว่า ไอ้บ้าพวกนี้มันทำเกินกว่าเหตุ ถ้าเรื่องไปถึงศาลเอามันจนถึงที่สุด ดังนั้น ชัยชนะครั้งนี้ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราเอง แต่ผมอยากจะ เรียนว่า ท่านประชาชน อย่าลืมเป้าหมายสำคัญ ที่พวกเรามาชุมนุมกันเป็นล้านล้านคน เรามาชุมนุม เพื่อไล่ระบอบทักษิณใช่ไหม เป้าหมายนี้ยังอยู่ ระบอบทักษิณยังอยู่ แล้วท่านประชาชนยังจำได้ไหม ทำไมเราถึงต้องไล่ ระบอบทักษิณออกไป จำได้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง มันออกกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดทุจริตคนโกงใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่สอง มันทำประเทศเสียหาย ด้วยโครงการพินาศสันติโลไม่ว่าจำนำข้าว ไม่ว่าเรื่องน้ำสามแสนห้าหมื่นล้าน แล้วมันยังจะเอาพวกเราไปติดหนี้อีกสองล้านล้านยังจำได้ใช่ไหม เรื่องที่สาม ยังจำได้ใช่ไหม เราเตือนไว้แล้วว่า แก้รัฐธรรมนูญศาลเขา ไม่กำลังพิจารณาอยู่ อย่าเอาขึ้นทูลเกล้า บอกยิ่งลักษณ์แล้วหัวหน้ารัฐบาล ถ้าเอาขึ้นทูลเกล้านั้น มันเป็นระคายเคืองต่อเบื้องยุคลบาท ปรากฏว่า ดันเอาเร่งรีบขึ้นทูลเกล้า ไม่กลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้น เพราะ ไม่เคยคิดถึง พระเจ้าอยู่หัวของเราเลย มันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ประการที่สี่ ระบอบทักษิณไม่เคยเห็นหัวของใคร ขนาดศาล วินิจฉัยออกมา ไม่พอใจ มันบอกว่ามันไม่รับอำนาจศาล มันบอกดื้อๆเลยว่า ศาลไม่มีอำนาจ ยังกับมันมีอำนาจโหยมันอีกครั้ง ดังนั้น เราแค่ไปเชิงสัญลักษณ์ ไล่ ผ่านไปที่บชน ผ่านไปที่ทำเนียบ แต่ตัวระบอบทักษิณ แม้นมันวันนี้หน้าแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง แต่มันยังหน้าด้านอยู่ต่อไป ท่านต้องจัดการกับมันต่อไปจนกว่ามันออกไปใช่ไหม ออกไปจากประเทศไทย ไม่ใช่มีหน้าที่มาถาม บอกว่า สภาประชาชนจะตั้งอย่างไร มันไม่มีหน้าที่มาถาม หน้าที่ของเขาคือเมื่อเราไล่ออกไปก็ออกไปอย่างเดียวส่วนเราจะจัดการยังไงมันเรื่องของเรา ใช่ไหม ท่านประชาชนครับ ก็เหมือนกับ เราให้คนไปดูแลบ้าน ก็คือรัฐบาลนี้แหละ บ้านนี้ก็คือประเทศเรา แต่มันดันไปปล้นบ้านตัวเองบ้านที่เราให้ไปดูแล เราไล่เราจัดการจับมันออก เมื่อจับโจรออกไปแล้วโจรไม่ไม่ต้องมาถามเจ้าของบ้าน ว่าจะจัดการกับบ้านอย่างไรถูกต้องไหม มันบ้านของเราเราจัดการเองได้ใช่หรือเปล่า อย่าไปสนใจมันไม่ต้องไปตอบเรื่องสภาประชาชนก็เพราะเราอยู่ที่นี่ก็เป็นสภาประชาชนใช่แล้วหรือไม่ ผมเคยเรียนให้ท่านประชาชนทราบอยู่แล้วว่า ในหลักการและเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งสำคัญที่สุด ได้บัญญัติไว้อยู่แล้ว บอกให้ว่า สาระสำคัญเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน ประชาชนชาวประชาชนชาวไทยเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ประเด็นที่สำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับสภาประชาชนก็คือคำว่า ให้ประชาชน มีบทบาท มีส่วนร่วม ในการปกครองและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างเป็นรูปธรรมแล้วสภาประชาชนมันอยู่ในหลักการและเหตุผลแห่งรัฐธรรมนูญมันดันมาบอกว่าไม่มีได้อย่างไรโหมันอีกครั้ง แล้วผมขออนุญาตเรียนท่านประชาชนเรื่อง เกี่ยวกับตอนนี้ ไม่ว่าไอ้ปึ้งนะ ไม่ว่าใครๆทั้งหลายในรัฐบาลกบฏ พยายามที่จะไปออกข่าว ว่ามีหมายจับพี่สุเทพเป็นหมายจับข้อหากบฏ ยังกับพี่สุเทพเขาทำผิด แต่ที่จริงไอ้กบฏตัวจริงมันก็คือไอ้รัฐบาลนี้ใช่ไหม มันเป็นกบฏมันพยายามกลบเกลื่อนโดยการมาบอกว่าพี่สุเทพเป็นกบฏ ดังนั้นเรายิ่งต้องปราบกบฏถูกต้องไหม ผมอยากจะเรียนให้ท่านประชาชนว่า เราร่วมกับพี่สุเทพ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกร่วมว่าเป็นกบฏ ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาผมรู้กฎหมาย ดังนั้น ถ้าพี่สุเทพเป็นกบฏจริงๆผมก็ยินดีจะเป็นกบฏด้วย แต่ไม่มีทางเป็นกบฏแต่ถ้าเป็นคนปราบกบฏนั่นล่ะใช่พวกเราใช่ไหม ปราบรัฐบาลกบฏ มันแจ้งข้อกล่าวหาพี่สุเทพว่าอย่างนี้ครับ คือในมาตราหนึ่งร้อยสิบสาม ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มลากล้มล้างอำนาจบริหาร มันไปกล่าวว่าพี่สุเทพทำ ดังนั้นโทษฐานกบฏ ผมถามว่าใช้กำลังประทุษร้ายนั้นเห็นแต่พี่สุเทพบอกให้พวกเราเป่านกหวีดเป่าอีกทีเลย แล้วมันใช้กำลังประทุษร้ายตรงไหน เอาเสียงดังๆถ้างั้นเราประทุษร้ายมันต่อไป แต่จริงๆแล้ว รัฐบาลทำผิดกฎหมายข้อนี้ เพราะรัฐบาลนั้น ไปล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดฐานกบฏหัวหน้ารัฐบาลคณะรัฐมนตรีทั้งหมดตอนนี้เป็นกบฏเอาเราเรียกกันพร้อมกันว่ากบฏต้องออกจากแผ่นดินไทย ผมเรียนท่านประชาชน เกี่ยวกับ พวกเสื้อแดงอีกครั้งหนึ่ง ท่านทราบไหมครับ ตอนนี้มันวุ่นวายกันใหญ่เลยพวกเสื้อแดง มันเคลียร์เงินกันไม่ลง เงินค่าจ้างมันอม โหให้ไอ้แกนนำที่มันอมเงินเสื้อแดงด้วย แกนนำเสื้อแดง มันอมเงินพวกเสื้อแดง ก็เหมือนไอ้ระบอบทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่แหละ มันอมเงินพวกเราถูกต้องไหม แล้วพวกเสื้อแดงกลับบ้านไป ตอนนี้ยังไม่หายขวัญผวาอกสั่นขวัญแขวน เพราะว่า ด้วยฝีมือตอนหลังๆที่นักศึกษารามคำแหงไปดำเนินการปฏิบัติการพิเศษ ทำให้ ตอนนี้ยังกลัวลนลานอยู่ขอเสียงชื่นชมนักศึกษารามคำแหงด้วย ระยะนี้ จะมีการข่มขู่ ว่าจะไปจับพี่สุเทพอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ผมอยากจะเรียนว่าที่สำคัญที่สุด ที่พวกเขาจะทำ ก็คือพยายามเบี่ยงเบนให้พวกเรา บอกว่า ถ้าอย่างนั้น พวกเราค่อยๆมาคุยกัน แล้วพวกเรา อาบอกให้พวกเราถ้าจะตั้งสภาประชาชนให้ไปแก้รัฐธรรมนูญ เขาใช้เทคนิคทั้งหมดเพราะว่าพวกนี้เป็นพวกที่ ไม่มีทางที่จะหาทางออกอื่นได้นอกจากหลอกเป็นวันๆถูกต้องไหมครับ แล้วผมขอให้จับตาดู พวกระบอบทักษิณนี้เหมือนปีศาจ แล้วเขาเมื่อถูกจนตอกด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เขาก็จะแปลงร่างออกไปอีกเป็นร่างหนึ่งแล้วก็ออกมาพูดอีกแบบหนึ่ง ขอให้ท่านประชาชนรู้เท่าทันปีศาจระบอบทักษิณด้วย ดังนั้น อย่าไปฟังมัน ฟังแต่พี่สุเทพคนเดียวถูกต้องไหม แล้วถ้าเขามาจับพี่สุเทพ พวกเราจะทำอย่างไร ยอมไม่ยอม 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 ไม่ยอมเราต้องชุมนุมต่อไปจนกว่าชนะถูกต้องไหม จะชุมนุมต่อไปจนกว่าชนะได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ดังนั้นผมเชื่อครับ เวลาที่จะชนะเหลือไม่นาน เพราะว่าตอนนี้ เรื่องถ้าเขาบอกยุบสภาจะมาต่อรองกับเรื่องให้เราเลิกชุมนุม บอกไปเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับเรามันจะยุบก็ยุบเรื่องของมันมันจะลาออกก็เรื่องของมันแต่ของเราวัตถุประสงค์คือเราไล่มันไปอย่างเดียวถูกต้องไหม ไล่ออกจากประเทศไทยด้วย ถูกต้องไหม ครับ ก็ ผมคิดว่า หัวใจ เราเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้ว แล้วเป็นหนึ่งเดียวยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับ สิ่งที่ จิตใจพวกเรายึดมั่นในการต่อสู้ตลอดมา เพราะหัวใจเราเป็นดวงเดียวคือ จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่สุด ขอพวกเราช่วยกันถวายพระพร แด่องค์พระเจ้าอยู่หัวพร้อมกัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ครับขอบคุณครับ